สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะทุกท่านค่ะที่อยู่ที่นี่แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะสำหรับงานนี้กับงาน Big Camera Big Pro Days ครั้งที่ 11 ค่ะ จัดกันอยู่ที่นี่นะคะ จัดวันนี้วันแรกแล้วก็จะจัดค่ะ ยาวไปจนถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ ให้ทุกท่านนะคะได้มาอัปเดตกับเทรนด์ของการถ่ายภาพตลอดทั้ง 7 วันค่ะ และแน่นอนนะคะสำหรับในคอนเซปต์ปีนี้ค่ะ กับในคอนเซปต์ที่มีชื่อคอนเซปต์ว่า Prospective Inspire กับมุมมองของการถ่ายภาพในสไตล์แบบโปรนะคะ ที่จะสร้างสรรค์ด้วยแรงบันดาลใจค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทั้งท่านผู้ชมที่อยู่ที่นี่ และท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ เข้ามาสู่ค่ะกับการสร้างแรงบันดาลใจ กับมุมมองของการถ่ายภาพไปพร้อมๆกันนะคะ และแน่นอนค่ะว่าอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ทุกท่านจะได้พบค่ะในช่วงของ Celeb Photo Inspirer ซึ่งวันนี้นะคะเรามีเซเลบริตี้ชื่อดังค่ะ มีเซเลบที่ต้องบอกว่าสวยมาก แล้วก็เป็นแบบดีกรีนางเอกสาวแสนสวยนะคะ ซึ่งค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาถึงในช่วงที่ทุกท่านรอคอยนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามารู้กันว่าวันนี้ใครจะมาที่นี่ เข้มข้นมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพบกับคุณแอนด้านบนเวทีได้เลยค่ะ
ขอเสียงแฟนคลับของคุณมิ้นหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห ตอนแรกเนี่ยเวทีว่างมากนะคะ ด้านนี้กรี๊ดแล้วด้านนี้ล่ะคะ เงียบกริบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเสียงเบาแบบนี้พี่มินไม่ออก เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ใครมาเชียร์พี่มินบ้างคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ เออ โอ้โห มีป้ายไฟด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะนะคะงานกล้องของเรานะคะนอกจากจะ chit chat นะคะกับนางเอกสาวของเรานะคะในเรื่องเบาๆแล้ว วันนี้ค่ะนะคะไลฟ์สไตล์ของเธอค่ะนะคะจะมาส่องนะคะสำหรับ Photolista นะคะเซเลบริตี้กับเรานั่นเองนะคะว่าการถ่ายรูปนะคะอัปเดตในโซเชียลของเธอเนี่ยเป๊ะปังทุกรูปจริงไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณมิ้นต์ ชาลิดาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวยออร่ามากนะคะ
สวัสดี
น้องมิ้นสวัสดีค่ะ สวยไหมคะ คำว่าสวยยังน้อยเกินไปนะคะเมื่อมาสัมผัสใกล้ๆตรงนี้นะคะ แนะนำนิดนึงค่ะนะคะวันนี้ในเรื่องของการถ่ายรูป น้องมิ้นมีกล้องคู่ใจไหมคะ
มีค่ะเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วชอบมากๆค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยเชื่อได้ว่าทุกคนเนี่ยถ่ายรูปเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
แน่นอน
อ่าฮะอย่างเช่นเวลาถ่ายรูปลง Instagram อย่างนี้นะคะเป็น follower หนึ่งใน follower เหมือนกันค่ะ
ใช่ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ก็จะเห็นว่าน้องมิ้นเนี่ยนะคะอัปเดตรูปนะคะกิจกรรมหรือว่ากิจวัตรประจำวัน อย่างนี้เนี่ยเวลาช็อตหรือว่ามุมที่น้องมิ้นชื่นชอบในเรื่องของการถ่ายภาพเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆมิ้นเป็นคนชอบถ่ายรูปเวลาไปเที่ยวหรือเห็นอะไรที่เราอยากเก็บไว้เป็น memory แล้วกลับมาดูได้ไม่ว่าจะเป็นภาพเซลฟี่หรือว่า
อือหือ อืม ค่ะ
กับ คนต่างๆที่เราได้เจอได้เห็นเป็นเพื่อนหรือว่าถ่ายเราคนเดียวกับสถานที่นั้นที่ไปเป็นเรียกได้ว่าชอบเก็บไว้เป็นแบบ memory ในใจแล้วกลับมาย้อนดูได้แล้วทำเวลามินว่าคนเราเวลากลับไปดูภาพอะค่ะมันทำให้เรานึกถึงบรรยากาศในวันนั้นหรือ
อือหือ อ่าฮะ อืม
อะไรมันเป็นพิเศษสำหรับวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะและอย่างนี้มีสำหรับช่วงเวลาประทับใจ ในเรื่องของการถ่ายภาพต้องมีกล้องคู่ใจด้วย
แน่นอนค่ะ
<laughs>
มินจะชอบออกทริปถ่ายรูปต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
ถ้ามีเวลาว่างอันนี้คืองานอดิเรกเลย แล้วที่สำคัญเราก็ต้องมีกล้องที่เรารู้สึกว่าใช้แล้วเราสวย <laughs> ถูกไหมคะ
ค่ะ อืม อ่า
คือ
บางทีจะไปถ่ายกล้องแบบกล้องคนอื่น เอ๊ะ มุมไม่ใช่
จริงมินเป็นนะคะคือเวลาใช้อะไรเนี่ยเราต้องใช้ให้ถนัด
ค่ะ อืม
แล้วก็ต้องรู้จักจากสิ่งที่เราใช้จะได้ใช้ถึงคุณประโยชน์ของเขาให้ได้เต็มที่
ค่ะ
บางทีไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องถามช่างภาพต่างๆนะคะเป็นที่ปรึกษาว่าเอ๊ะอยากถ่ายสมมติว่าเราอยากถ่ายรูปอาหารให้สวยอยากถ่ายรูป
อืม อืม
อย่างบล็อกเกอร์อย่างเงี้ยอุ้ยทำยังไงพี่ถึงถ่ายรูปอย่างนี้สวยจังเลยเราก็ต้องไปเรียนรู้จากเขาด้วย
ค่ะ ทำไมเวลาถ่ายรูปปุ๊บ อุ๊ย หน้าแบบเนียนมาก
ใช
เนียนก่ริบแบบนี้บางทีเคยเป็นไหมคะ เข้าแอปหลาย
โอ๊ยถ้าถ่ายเซลฟี่นี่เป็นประจำเลยค่ะเวลาใช้กล้องโทรศัพท์อย่างเดียวตอนนี้มันไม่พอแล้ว
ๆแอป ค่ะ หน้าบานนะบางทีถ่ายรูปปุ๊บ มุมเสยอย่างนี้เคยมีไหมคะ
มันต้องมี เทคโนโลยีช่วยเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ค่ะ อ่าฮะแล้วอย่างกล้องที่น้องมิ้นใช้อยู่ตอนนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ย
จริงๆที่มินใช้ตอนแรกก็เป็นมือถือกล้องโทรศัพท์นะคะแล้วก็เพิ่งได้น้องใหม่มาเลยนะคะคือ Panasonic Lumix GF9 เนี่ยค่ะเป็นพอใช้เรารู้สึกเอ้ยหลงรักมันง่ายต่อการเซลฟี่มากแล้วก็
อ่าฮะ โอ้โหน้องใหม่ ค่ะ อืม ก็คือเป็นตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ของมินเป็นสีเงินดำค่ะใช่
อ่า ค่ะ
ใช้แล้วรู้สึกแบบ มันถ่ายรูปง่าย
ค่ะ
ถ่ายรูปง่ายแล้วก็เป็นกล้องตัวเล็กที่พกพาสะดวก
อือหือ
คือไปไหนก็มินเป็นคนพกพาอะไรที่ไม่เยอะมาก
โหเพราะว่ากระเป๋าผู้หญิงก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหม
แต่ที่สำคัญคือกล้องใช่แต่กล้องต้องเป็นสิ่งที่พกไปได้ทุกที่
ค่ะ
อย่างตัวเนี้ยค่ะ พกใส่กระเป๋าพกพาเราใบเล็กๆก็โอเคสะดวกสบายไม่หนักจนเกินไปแล้วก็ที่สำคัญคือฟังก์ชันเขาก็ดีด้วยในเรื่องของการเซลฟี่
ค่ะ อือหือ
ระดับ 4K
โอ้โห
ซึ่งจะบอกว่า เป็นปัญหาสำหรับผู้หญิงหลายคนเวลาเซลฟี่รวมกันคนนึงหลับตาคนนึงอ้าปากคนนึงแบบยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ คือสมมุติถ่ายรวมกับเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
10นางรวมกัน มันต้องมีประมาณสัก1
ยาก
ถึง 2นางที่แบบ เฮ้ยรูปเนี้ยฉันไม่สวย แต่อีกห้าคนบอกฉันสวย่แล้ว
ใช IG จากใครคนนั้นรอดค่ะมินถือกตินี้
<laughs> ตามคอนเซปต์เลย
ใช่แต่ว่าที่สำคัญพอมันเป็น
ค่ะ
4K เนี่ยค่ะ
4K ตัวนี้มันดียังไงคะน้องมิ้น
เรา มันดีมากคือมันถ่ายไปได้เหมือนวิดีโอแล้วเราสามารถเลือกภาพที่เฮ้ยเราถูกใจรูปนี้เราอยากได้รูปนี้แต่คนนี้อยากได้รูปนี้คือในจังหวะเดียวกันในโพสท่าเดียวกันแต่อาจจะเปลี่ยนแค่
ค่ะ อืม ค่ะ
ลักษณะนิดๆหน่อยๆที่ความชอบของผู้หญิงมันละเอียดมากอะค่ะซึ่ง
บางคนชอบแบบว่าหน้าแบบนิ่งๆ บางคนจือปากเบาๆอย่างนี้
ใช่แล้วถ้าอย่างใครได้เห็นรูปใน IG มินเมื่อเช้ามินก็เพิ่งใช้ถ่ายไปเลยมินรู้สึกว่าเมื่อเช้าคือหน้าสดนะคะ
ค่ะ อ่า
สดแบบเพิ่งตื่นเลยอุ๊ยมันทำให้หน้าเราใสและที่สำคัญช่วงนี้มินอาจจะแบบอวบขึ้นนิดนึงไปต่างประเทศนะเขาทำให้หน้าเราเรียวเล็กได้
ค่ะ อือหือ ค่ะ เขาบอกว่ามีโหมดการปรับภาพ
มีโหมดปรับภาพแล้วก็ สามารถตกแต่งใบหน้าเราอาจจะเพิ่มแก้มนิดนึงเพิ่มแบบให้หืน้าเรียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม ค่ะซึ่งบางที ต้องบอกว่าปกติแล้วเวลาที่เราใช้แอปตัวอื่นเพิ่มเข้ามา
เราจะต้องโหลด
บางทีต้องไปเสียตังค์ซื้อแพงด้วย
ใช่ต้องไปโหลดในมือถือแล้วก็เสียตังค์ซื้อแต่อันนี้มินว่า
<laughs>
มันง่ายในวึบเดียวเลยมันก็เลยสะดวกมากและที่สำคัญคือไม่ว่าเราจะถ่ายทั้งซ้ายหรือขวาก็สามารถแบบว่าเปลี่ยนได้ทั้งสองมือแล้วมันถนัดต่อการเซลฟี่ซึ่งดีมากๆเลย
ค่ะ อือหือ อือหือ
และที่อีกอันนึงที่ชอบก็คือพาโนรามาสามารถถ่ายได้แบบ
ค่ะ อ๋อ
เป็นภาพกว้างอยากเซลฟี่แต่ว่าอยากเห็นวิวข้างหลังที่ชัดภูเขาหรืออะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในทุกๆอย่างได้อะค่ะ
ก็คือเวลาสมมติว่าเวลาจะถ่ายรูปใช่ไหมคะปกติแล้วก็จะแบบเป็นแต่หน้าเราหน้าเราเวลาเราไปต่างประเทศหรือแบบที่สวยๆ
ค่ะ ใช่ เราต้องเห็นวิว
ไปปารีสแต่แบบเป็นคนอัดแน่นก็ไม่โอเคใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเห็นไอเฟลด้านหลังด้วยอย่างนี้
อ่าแบบนี้นั่นเองนะคะนอกเหนือจากโหมดของการถ่ายภาพแล้วมีลูกเล่นตัวไหนที่น้องมินชอบอีกบ้างคะ
ใช่ค่ะ มินว่าในเรื่องของการพกพาเนี่ยแหละค่ะมันง่ายมาก
อือหือ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าใหม่ใหม่มากๆเลยเนาะสำหรับ
อ่าฮะ
4K ที่อันนี้ถูกใจมินมากๆเลยค่ะ
เลือกได้ตามช็อตที่ตัวเองชื่นชอบ่
ใช ใช
นะคะที่สำคัญเลยนะคะวันนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะอย่างที่บอกกันไปว่าเราสามารถเลือกบันทึกภาพได้และใน่เรื่องของวิดีโอล่ะคะ
่ ค่ะ ใช ค่ะ
การถ่ายภาพบางทีก็ต้องมีแบบว่า real time บ้างใช่ไหมเออ
มี ใช่อย่างบางทีเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะคะไปต่างประเทศหรือว่าไปตามต่างจังหวัดเราอยากถ่ายไว้เป็น
ค่ะ อืม
memory แล้วกลับมาเก็บแล้วตัดต่อเป็นแบบ วิดีโอของเราลง IG 1นาทีอะไรเงี้ยมินว่ามันก็
อือหือ อืม
พกพาง่ายแล้วก็ถ่ายง่ายมากไม่ว่าจะสับเป็นเซลฟี่หรือถ่ายด้านหลังและที่สำคัญสีตัวเนี้ยมินว่ามันเน้นสีชัดใส
ค่ะ
คือบางทีอย่างมินวันก่อนไปเวียนเทียนลองเอาไปถ่ายในวัด
อือหือ
จากแบบ ไปตอนกลางคืน
มืดมืดเบลอๆใช่ไหมคะ
คือสว่างเลยคือเห็นได้ชัดเมื่อเปรียบเทียบกับกล้องโทรศัพท์กับกล้องอันนี้หรือว่ากล้องตัวอื่นที่เพื่อนๆเอาไปด้วยอะค่ะมินก็เลยแบบเฮ้ยมันดีนะเนี่ย
อ๋อ อืม ค่ะ แล้วมีการแบบตื่นเต้นไหมคะบอกหุยมิ้นทำไมแบบกล้องมิ้นแบบโอเคมากทำไมกล้องเราเป็นแบบนี้เพื่อนๆตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ ตื่นเต้นตื่นเต้นตรงสีเนี่ยแหละค่ะคือใสแต่ไม่ได้ใสจนหลอกเหมือนแต่งแอปนะคะคือมันใสแบบสว่างกำลังดีในจังหวะที่แบบเอ้ยมันมืดมากที่เรามองแต่พอถ่ายออกมาแล้วสว่างแล้วเห็นทุกมุมมิติชัดทุกอย่างเลยอะค่ะ
อ่า อืม ค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะต้องบอกว่าวันนี้มีการเก็บภาพแบบอย่างที่บอกวิดีโอไปแล้ว
ใช่
ภาพขำๆภาพหลุดๆในกองก็มีการแบบแอบ snap กันบ้างอันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ชอบมาก ที่สำคัญมันส่ง Wi-Fi เข้าเครื่องได้ทันที
คือเร็วมากคือแบบว่าอัปเดตปุ๊บสมมติพี่บอยอย่างเงี้ยช่อบแกล้งคนอื่น
<laughs> ใช ค่ะ
ใช่ไหมเราก็แบบอุ๊ยแอบถ่ายเขากลับคืนอย่างเงี้ยก็ส่งปุ๊บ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 กันในกลุ่มเลย
ใช่ ใช่ สบายสะดวกง่ายและที่สำคัญหน้าเพื่อนจะใสเพื่อนก็ไม่ว่าเราด้วยค่ะ
บางทีลงรูปฆ่าเพื่อนแต่เพื่อนก็เออไม่โอเค
ไม่ได้ ลงรูปค่าแต่อย่างน้อยหน้าใสก็โอเค
ได้อยู่ได้อยู่
ค่ะ
นะคะที่สำคัญเลยค่ะนะคะในเรื่องของปัญหาการเซลฟี่อย่างที่บอกไป อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
บางทีเซลฟี่เองหน้ามันบาน
ใช่ก็อย่างอันนี้ก็สามารถปรับเรียวหน้าได้ปรับซ้ายปรับขวาสามารถเติมแก้มเติมปากเติมอะไรที่เราอยากเติมแล้วเราสวย
ใช่ไหมคะ
สามารถทำได้ค่ะ
ค่ะ ขอแอบจับกล้องได้ไหมคะ และให้น้องมิ้นลองถือนะคะว่าเวลาที่เราจะเซลฟี่นะคะเซลฟี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ได้ค่ะ ค่ะ ก็อย่างนี้
นะนี่เป็นแบบนี้แล้วก็จริงๆแล้วก็กระทัดรัดนะคะพกพาง่ายนี่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ หรืออีกด้านหนึ่งก็ทำได้เหมือนกันก็กดถ่ายตรงนี้ ใช่ค่ะ
ก็คือ เราสามารถที่จะถ่ายเองก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็แบบว่าตั้งกล้องไว้ไกลๆแล้วก็แบบวิ่งมาถ่ายก็ได้ด้วย
ใช่ ใช่ก็เป็นโหมดที่มีครบทุกอย่างทุกอย่างทุกแบบอยู่ในนี้แล้วค่ะ
สุดท้ายให้น้องมีนแนะนำนิดนึงดีกว่าว่าถ้าวันนี้จะเลือกซื้อกล้องสักหนึ่งตัว แนะนำ เทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยแนะนำไปหมดแล้วแต่ให้บอกถึงความรู้สึกของเราแบบ inner จริงๆในฐานะผู้ใช้จริงแนะนำนิดนึง
ค่ะก็สำหรับใครที่กำลังหามองกล้องสักตัวนะคะจริงๆต้องทุกคนต้องมีแล้วแหละในยุควัยนี้คือทุกคนจะต้องมีกล้อง
ค่ะ มีอยู่แล้วเนาะ ค่ะ
มือถืออย่างเดียวตอนนี้ไม่พอนะคะแต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เราพกพาง่ายสะดวกแล้วก็รู้สึกไม่พรุงพลังจนเกินไปเราไม่ต้องขนาดเป็นโอ้โหกล้องโปรใหญ่อะไรเงี้ยตัวเล็กๆจิ๋วๆแค่นี้สามารถทำได้ทุกอย่างมินว่าตัวนี้นะคะ
ไม่พอนะ ค่ะ
Panasonic ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะเพราะว่าสามารถถ่ายรูปเซลฟี่ก็ได้ถ่ายรูปแบบธรรมดาถ่ายคนอื่นก็สวยได้ครบทุกอย่างมีฟังก์ชันที่
ค่ะ ภาพวงภาพวิวได้หมดเลย
ใช่ใช่พาโนรามาถ่ายครบและเห็นวิวมินว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่พกพาไปเที่ยวก็ง่ายหรือพกในชีวิตประจำวันก็สะดวกดีก็อยากให้ทุกคนลองหนึ่งทางเลือกนะคะในงานนี้ก็มีขายเรียบร้อย
ค่ะ ใช่แล้วราคาพิเศษด้วยนะคะน้องมิ้นวันนี้เขาบอกว่าบางรุ่นเนี่ยนะคะลดราคากันตั้งแต่
ใช่
50% เลย
โอ้ยโหโปรดีๆแบบนี้อยากแอบไปเดินบ้างเลย
นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะต้องขอบคุณน้องมิ้นด้วยแต่ว่าน้องมิ้นเนี่ยยังไม่ไปไหนนะ
ใช่ค่ะ
น้องมิ้นจะมาร้องเพลงให้เราฟังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
เพลงอะไรแอบบอกได้ไหมคะ
ไม่อยากให้ฟังเองดีกว่าค่ะ
<laughs> พร้อมหรือยังคะ โอ้ยเดี๋ยวน้องมิ้นกลับบ้านดีกว่าอ๋อไม่เอาไม่เอาโอเคโอเคเดี๋ยวทีมงานนะคะ
ไม่พร้อมกับ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกล้องดี ฟังจนหลับเลยเหรอคะ
<laughs> เพลินไงนะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าในเรื่องของการถ่ายรูปน้องมิ้นเนี่ยนะคะถ่ายรูปมันเนี่ยสวยเป๊ะปังคือบางทีเนี่ยบางคนแต่งรู
ค่ะ
ปซะเวอร์
จริงๆมันไม่ชอบผ่านแอปเยอะจริงๆเป็นคนชอบอะไร
ค่ะ
real แล้วธรรมชาติถ้ากล้องที่สามารถตอบโจทย์ได้ง่ายขนาดนี้เป็นมิ้นเลยแล้วมิ้นก็คิดว่าหลายๆคนคือไม่ชอบให้ไปแต่งแอปปริ้งแล้วก็แบบโอ้โหตอนนี้หน้าไม่เห็นกรอบแล้วค่ะ
โอ้โหบางทีแบบ ใช่บางทีถ่ายออกมาไม่เห็นจมูก
ไม่เห็นจมูก
ตาเตอนี่แบบ
อันนี้คือกำลังด
กลมดิ๊กี
หน้าใสคือจากผิวค้ำๆไม่เจอแดดก็สามารถปรับเลเวลขึ้นมาให้ขาวใสได้ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับน้องมิ้นของเราด้วยนะคะแล้วก็ใครที่กำลังเล็งนะคะสำหรับ Lumix นะคะ GF9 นะคะก็ติดตามกันได้ค่ะเอาล่ะนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะเคลียร์พื้นที่สักเล็กน้อยนะคะเพื่อให้น้องมิ้นนะคะไปเตรียมตัวนะคะสำหรับการร้องเพลงกับเรา
ขอบคุณค่ะ
นะคะเดี๋ยวก่อนตอนนี้นะ ขอเสียงดังๆนิดนึงได้ไหมคะน้องมิ้นบอกว่าตะกี้นี้แลดูตื่นเต้น
<laughs>
อ่ะเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอาล่ะตอนนี้ขอยกเวทีให้กับน้องมิ้นต์ ชาลิดาค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอ <laughs> ใครจำเพลงนี้ได้ไหมคะ <laughs> ช่วยกันร้องได้นะคะ ฮัลโหล
ฉันเคยหลงทางกับการเวลา เพื่อค้นหาความรักมาเติมเต็มใจ เจ็บมาเท่าไรจนกว่าจะมาเจอเธอ เธอทำให้รู้ ว่าทั้งหัวใจมีเอาไว้เพื่อรัก เธอสอนให้ฉันได้ทำความรู้จัก กับคำว่ารักที่ฉันไม่เคยเจอ รักมีคำตอบเมื่อฉันเจอเธอ แล้วจะไม่รักเธอได้อย่างไร อยากมอบชีวิตและจิตใจ ให้เพียงแต่เธอ เท่านั้น รักมีคำตอบเมื่อเราเจอกัน สร้างความผูกพันกันด้วยหัวใจ ฉันจะดูแลและมอบหัวใจให้เธอผู้เดียว
ช่วยร้องด้วย
ทุกๆนาที ที่เรามีกัน ทำให้ฉันได้พบเรื่องราวดีๆ จากที่ไม่เคยมีใครให้ใจได้รัก เธอทำให้รู้ ว่าทั้งหัวใจมีเอาไว้เพื่อรัก เธอสอนให้ฉันได้ทำความรู้จัก กับคำว่ารักที่ฉันไม่เคยเจอ รักมีคำตอบเมื่อฉันเจอเธอ แล้วจะไม่รักเธอได้อย่างไร อยากมอบชีวิตและจิตใจ ให้เพียงแต่เธอ เท่านั้น รักมีคำตอบเมื่อเราเจอกัน สร้างความผูกพันกันด้วยหัวใจ ฉันจะดูแลและมอบหัวใจให้เธอผู้เดียว เจอเธอแล้วจะไม่รักเธอได้อย่างไร อยากมอบชีวิ
วิตและจิตใจ เท่านั้น รักมีคำตอบเมื่อเราเจอ
กัน สร้างความผูกพันกันด้วยหัวใจ ฉันจะดูแลและมอบหัวใจให้เธอผู้เดียว
ใครจำเพลงละครนี้ได้บ้างคะ เพลงอะไรเพลงอะไร จบไปแล้วนะคะเพลงละครสองหัวใจนี้เพื่อเธอนะคะมีใครได้ดูเรื่องนี้ไหมคะยังจำได้ไหมเอ่ย จบไปแล้วนะคะแต่ก็ยังเพิ่งรีรันไปใหม่แต่วันนี้มิ้นมีเพลงใหม่ล่าสุด รู้ไหมเพลงอะไร ไม่รู้งั้นไปฟังกันเลยช่วยกันร้องด้วยนะ เพลงอะไรอ่ะ
นั่งมองดูตัวเราเองนั่งฟังเพลงประจำตัวเราฟังแต่เพลงคนข้างล่างทุกวัน ได้แต่แงนมองไปวันๆก็รู้ว่าคงจะไม่มีวันที่เธอนั้นจะมองเห็นกันสักที เธอนั้นสูงเกินจะไฟอยู่ห่างไกลจากคนอย่างฉัน ก็รู้ดีว่าไม่มีวันแต่จะทำยังไงก็หยุดรักเธอ ก็เรานั้นมันคนและฉันจะทำฉันไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนและฉันได้แต่งานมองขึ้นไป ทำได้แค่เพียงนั่งฝัน ว่าเธอจะมองคนอย่างฉัน และคิดไปไกลว่าสักวันที่สองเราได้รักกันและฝันก็คงได้กลายเป็นจริงเพราะความจริงเธออยู่บนนั้นแต่ฉันยังอยู่ตรงนี้อยากขอมีแค่สักวันที่เธอนั้นได้เห็นกันและฝันก็คงได้กลายเป็นจริง เธอนั้นสูงเกินจะไฟอยู่ห่างไกลจากคนอย่างฉัน ก็รู้ดีว่าไม่มีวันแต่จะทำยังไงก็ไม่หยุดรักเธอ ก็เรานั้นมันคนและฉันจะทำฉันไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนและฉันได้แต่งานมองขึ้นไป อยู่ตรงนั้นจะหาฝันหรือเปล่า หรือที่จริงแล้วมันเงียบเหงาว่างเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นลดลงมาลดฉันลงมาอยู่ไกลกันสักที
โอ้ร้อนไหมคะ โบกม มือหน่อยโบกมือหน่อย ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำเช่นไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่แงนมองขึ้นไป ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำเช่นไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่แงนมองขึ้นไป เธออยู่บนนั้น คนละชั้น มองขึ้นไป
ทำได้แค่
คนละชั้นจะทำฉันใดให้มองเห็นกัน ก็เธอนั้นมันคนละชั้นได้แต่มองมาสักที ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
อยู่ไหน สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งรอบ เดี๋ยว ไปแกะเพลงมาตอนไหนคะ เพลงใหม่มากนะ
ไม่ได้ค่ะ เราต้องทำการบ้านค่ะ
แล้วน้องมิ้นจะบอกว่าคนราชานี่คือข้างบนกับเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องลงมาจอยข้างล่างใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ
เอาล่ะนะคะตอนนี้ต้องฝากผลงานนิดนึงค่ะ ช่วงนี้มีผลงานอะไรอัปเดตบ้างคะ
ตอนนี้นะคะมินก็ถ่ายทำละครจบไป2เรื่อง
ค่ะ
แล้วก็ที่จะออนเร็วๆนี้นะคะ ก็คือเรื่องสายธารหัวใจค่ะ
ค่ะ
กับเจมา
นี่
ค่ะ
เร็วๆนี้ไหมคะ
เร็วๆนี้ในภายในปีนี้ค่ะ
เร็วๆนี้เนาะโอเค
แล้วก็รักหลงโลงก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการตัดต่อ ก็คิดว่าอีกไม่นาน แล้วก็อีกเรื่องนึงถ่ายทำอยู่นะคะ
ค่ะ
ได้ครึ่งเรื่องแล้วค่ะ คือหน่วยลับสลับเลิฟค่ะ
โอ้โห หลายเรื่องมาก
3เรื่อง <laughs> ห่างหายไปนานจากจอทีวีก็กลับมาให้ดูได้เต็มที่3เรื่องเลยค่ะ
เอาละค่ะนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะน้องมิ้นท์ชาลิดาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญน้องมิ้นนะคะถ่ายรูปนะคะที่ Big Studio ของเรานะคะทั้ง 2 จุดนะคะ จุดแรกนะคะแล้วก็จุด backdrop นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าแฟนคลับทุกท่านค่ะ ไม่ได้มีแค่บนเวทีเท่านั้นนะคะเพราะว่าน้องมิ้นจะไปอยู่กับเรานะคะที่บูธของ Panasonic นะคะแล้วก็ตามไปถ่ายรูปกันได้นะคะ บูธ Panasonic อยู่ไหนอยู่บริเวณลานอีเดนนะคะในโซน1นั่นเองค่ะ แฟนคลับเยอะมากนะคะจะบอกว่าสวยทั้งในจอและนอกจอ แล้วก็อยากจะสวยแบบนี้นะคะได้มุมในเรื่องของการถ่ายภาพแบบเซลฟี่ ง่ายๆ ไม่ใช่เรื่องยากนะคะวันนี้สามารถใช้กล้องนะคะจากทาง Lumix ของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ มีทั้งกล้องนะคะมืออาชีพ มือสมัครเล่นนะคะกล้องมือถือ ถ่ายได้เลยค่ะเต็มที่ แล้วก็ถ้าอยากจะอัปเดตนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างที่น้องมิ้นบอกไปว่า 4K เป็นยังไง บางทีเนี่ยในเรื่องของการอัปโหลดภาพ เราอยากจะเป็นเน็ตไอดอลนะคะมันต้องมีมุมนึงแหละที่เราแบบสวยเฉิดฉายนะคะเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้คำถามนั้นค้างคาใจนะคะวันนี้น้องมิ้นได้บอกไปแล้วนะคะก็สามารถติดตามกันได้แล้วก็ไปทดลองประสิทธิภาพของกล้องตัวนี้กันได้นะคะที่บูธของ Lumix นะคะ Panasonic ในโซนของ Eden 1 นั่นเองค่ะ กิจกรรมสุดพิเศษของเรานะคะต้องบอกว่าโอ้โหจัดขึ้นยาวนานมาก แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกนะคะไฮไลท์ของเรานะคะก็โอ้โหยิ่งใหญ่แล้วก็ไม่ธรรมดานะคะ ซึ่งใครนะคะอยากจะทราบว่าในแต่ละช่วงเวลาของเราและแต่ละวันของเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง เราจะมีบอร์ดนะคะด้านซ้ายและด้านขวาค่ะนะคะอยู่บริเวณข้างๆของ Big Studio นั่นแหละนะคะ ด้านซ้ายนะคะซ้ายมือของทุกท่านคือขวามือของแอนนะคะ ซ้ายมือของทุกท่านจะอัปเดตว่าในแต่ละช่วงเวลานะคะจะมีเซเลบริตี้นะคะรวมถึงเน็ตไอดอลคนดังต่างๆเนี่ยนะคะมาเจอกับทุกท่าน ให้ทุกท่านได้มาร่วมถ่ายภาพกันในช่วงเวลาใดบ้าง และมีใครมานะคะมีหน้าตานะคะของสาวๆนะคะก็ติดตามกันได้ หรือใครอยากจะประมูลกล้องนะคะต้องบอกว่าทุกวันในรอบเวลา1 ทุ่มตรงนะคะก็จะมีในเรื่องของการประมูลนะคะแล้วก็เริ่มต้นเพียงแค่1 บาทเท่านั้นค่ะ จุดแรกผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเชิญน้องมิ้นจุดที่ 2 ค่ะนะคะที่ Backdrop นะคะกับ BIG Camera BIG Pro Days นะคะ อย่าลืมว่าถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ติด Hashtag ด้วยนะคะ เพราะว่ารูปของเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะนะคะจะไปอยู่ในอัลบั้มนะคะกับ BIG Camera BIG Pro Days นะคะ อย่าลืมเติม S ด้วยค่ะ รอบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักเบรกเวทีกันสักครู่เดียว และเดี๋ยวรอบหน้าค่ะนะคะติดตามนะคะสำหรับความสุขต่างๆนะคะแล้วก็กิจกรรมสุดพิเศษจากทาง Big Studio ค่ะ ตามไปเลยนะคะที่บูธนะคะ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องมิ้นถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แฟนคลับทุกท่านขาเขาจะมีการแจกของรางวัล โอ้โห เยอะมากนะคะ วันนี้จากบูธ Panasonic นะคะ Lumix นะคะ ที่น้องมิ้นได้แนะนำกันไปเมื่อสักครู่นี้อยากจะรับชมกันนะคะว่าประสิทธิภาพของกล้องอย่างที่บอกกันไปเทคโนโลยี panoramic เป็นยังไงนะคะการเก็บภาพในมุมกว้างเซลฟี่นะคะหรือการถ่ายภาพนะคะในช็อตแบบวิดีโอและสามารถเลือกช็อตที่ดีที่สุดในรูปแบบของภาพถ่ายได้ นะคะติดตามกันได้เลยนะคะที่ โซนลานอีเดนนะคะในโซน1ไปกันได้เลยนะคะที่บูธของ Panasonic ค่ะ รอบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักเบรกเวทีกันสักครู่เดียวค่ะ